วัสดีครับสวัสดีครับผม ผมชื่อหลงครับ วันนี้ผมมาเที่ยวครับ เรามากินอาหารได้ครับ หลังฝนตกครับ เชิดเชิดเชิด สวัสดีท่านผู้ชมดิพี่หลง เนาะ นั่งเรียบร้อย ไปลุยอะไรมาเนี่ย ไปลุยน้ำที่ไหนมาโน ไปเล่นน้ำฝนมาไง ฮะกินอย่างกินอิ่มแล้วไง กินของพี่แมว กินกับพี่แมวนั่นแหละชามเดียวกัน อิ่มอย่างอ่ะ ลมพิวพิวขนปิวปิว เย็นดีดิ อิ่มแล้ว เจ๊ หวัดดีดิหวัดดีพี่ป่ะ หวัดดีหวัดดีหวัดดีไม่เอาให้หวัดดี หวัดดีไม่เป็นไง หวัดดีไม่เป็น มาลงไม่มาลงพี่เตี้ยไม่มา ไม่พาพี่เตี้ยข้ามมาด้วย ข้ามดีๆเดี๋ยวรถวิ่งกันตลอด ดื้อปะเนี่ยหูแข็งมา เด็กดื้อปะเนี่ย แม่อาบน้ำให้อ่ะ กลิ่นไม่เหม็น ดึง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  มาลงหน้าสงสัยทำตาหน้าสงสัย ไป เดินเล่นเปล่าไป โน่ เอ้พี่เตี้ยทำไมไม่ตามมา ปกติพี่เตี้ยตามมา ใส่โดนผูกไว้ รถมันเยอะ นี่บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อกี้นะคะ ลงมาหนักสู้ ชุ่มฉ่ำ พอดีพี่หลงมากินข้าวก็เลยเอาอาหาร พี่เหมียวให้ นกนักร้องกันเจียวจ้าว พี่หลงกินข้าวให้อร่อย มาดูคุณชายชนนะคะ เราก็เริ่มทิ้งใบเก่าออกใบใหม่เนาะ ออกเรื่อยๆหลอดใหม่ ก็สวยๆน่ารักน่ารักนะคะ แดงๆ ออกใหม่ขึ้นมาก็แดงแล้วค่ะ แล้วก็ออกใหม่ บอลไหลบ้าง เศรษฐีเบื้องสาว อันนี้นะคะคือ เมล็ดของจอมทัพนะคะ นี่เราทำการเอาเมล็ดเขาออกจากดอกเนาะ มาโรยไว้ ลองหัดค่ะ ก็คือแบบเห็นเขามีเมล็ดก็เลย ลองดูว่าจะขึ้นไหม อันเล็กนี่คือใส่ทั้งดอกเลย เผื่อมันติดอยู่เสียดาย ใส่ทั้งดอกไปเลย เพราะอะไรพี่ ค่ะพี่หลงพาชมสวนบอนหน่อยดิไป เดินนะเดิน เดินไปไม่ให้เข้าบ้านนะ ไปดูบอนสิ หลังฝนตกชุ่มช่ำ อันนี้นะคะฮกหลงฮกหลงของหนูเปล่าของพี่หลงหรือเปล่าฮกหลงงามแล้ว อันนี้ นาลายเรืองภพนะคะ คล้ายๆฮกหลงบ้านเขาตระกูลเดียวกัน ฮกหลงเขาจะ กระดูกขาวเนาะเวลากัดสีเต็มที่ดูที่ขึ้นมาใหม่ออกใหม่เนาะก้านดำ แต่นารายณ์เรืองภพ กระดูกเขียว กัดสีแล้วก็เขียวก้าน เขียวนะคะ ก้านแบบ เขียวออกเขียวๆไม่ดำมาก ไปอันนี้มาหนู มา นี่นะ นี่นะคะกระชายเรา ชมพู โอ้อันนี้เม็ดนี่ออกเยอะเลย เยอะเลย ฟ้าทลายโจรเม็ดดำเดี๋ยวก็โรยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นเนาะต้น นี่นะคะเพชรพันล้านเนาะเขาตระกูลเดียวกับฮกหลง มีก้านเขียวเลยกำลังแทงหลอด นี่ค่ะฮกหลง สีแดงมากฮกหลงเหมือนกัน อันนั้นก็เป็น อันนั้นก็ตระกูลฮกหลงแต่ไม่ใช่นะคะ อันนั้นเขาชื่ออะไรนะ <coughs> ชื่อ สีเบญจรงค์ ตระกูลฮกหลง ค่ะ อันนี้เราก็นะ ใบโดนลมแรงสีปราดนะคะนี่ก็ตระกูลน่าจะตระกูลเดียวกัน นี่ไงคะจอมทัพที่เราเอาไปแยกกี่เมล็ด ตอนมาได้มา2ใบเนาะ หลอดแตกใหม่ก็นี่ตัดทิ้งไปใบหนึ่งแล้วนะคะ นี่หลอด ขึ้นมาใหม่กำลังจะขึ้นอีกค่ะนี่ โอเคค่ะ มาดูหลังที่เราแยกเมล็ดเนาะ ก็หาให้ชม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราลองเลี้ยง เมล็ดจอมทัพแล้วเราจะได้หรือเปล่า จะเป็นให้เราหรือเปล่า เพราะเรามีคนเฝ้าบ้านให้แล้วนะ นี่ นางเฝ้าจมูกรับลมเลย หลงแล้ว นี่ค่ะ เราเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปหาถาดใส่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะงอกให้เราไหมเนาะ เพิ่งเคยทำ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย หลง สวัสดีครับ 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 เนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากช่องเมนูแมวน้อยๆ เมนูแมวนี้ด้วยนะคะ น้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ พี่ พี่ พี่สวัสดีท่านผู้ชมนะพี่ พี่ พี่ จะเข้าบ้านอย่างเดียว ไป ไป สวัสดีก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หลง